วันนี้พามาเที่ยวงานตรุษจีนอีกแล้วนะครับ มาบูธของ AIS อ่ะวันนี้มาเที่ยว AIS มีมีสวยไหมสวยไหมคนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ AIS มีมีโปรโมชั่นอะไรมา
อ่า เป็นเบอร์สวยแจกฟรีค่ะพี่
เบอร์สวยแจกฟรี
ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือเนี่ยพี่ดูได้ พี่จะชอบแบบบวกก็ได้ หรือว่าตามวันก็ได้ค่ะ
ครับ
จะมีเลขมงคลสำหรับแต่ละวัน
บางคนอาจจะเชื่อในเรื่องของของของ
ของของเลขของดวงแต่ละวันบางคนก็เชื่อในเรื่องบวก
ดวง อ่า อืม
ถ้าเปิดเบอร์เราจะแถมไอ้นี่ด้วย
อะไรครับ
เหรียญมงคลใช่ไหม เป็นเหรียญมงคลค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วมีเงื่อนไขหรืออะไรยังไงบ้างครับ
อ่าเงื่อนไขคือเป็นรายเดือนค่ะ
เป็นรายเดือน
ใช่ เป็นรายเดือนขั้นต่ำสองร้อยบาทโทรได้สองร้อยสามสิบนาทีค่ะ
ครับ
จ้ะ
แล้วก็เลือกเบอร์
เลือกเบอร์ได้แต่ถ้าสมมติว่าพี่จะ ใช้เติมเงินด้วยสามารถเปลี่ยนได้ใน เก้าสิบ วัน ใช้ เก้าสิบ วันสามารถเปลี่ยนเป็นเติมเงินได้ ค่ะ
แล้วมีมีอย่างอื่นให้บริการไหมครับ
อ่าอันนี้เป็นเบอร์พิเศษสำหรับวันตรุษจีนมี สองร้อย เบอร์นะคะ
ครับ
จ้ะ
ในตู้ที่เราเห็นมีมีโทรศัพท์ด้วย
อ่ามีโทรศัพท์ด้วยค่ะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกัน เหลือสองร้อยเหลือสองร้อย
เป็นไงบ้างครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ใส่ได้สองซิม
ใช้ได้สองซิม
ใช่ มีกล้องถ่ายรูปเล่นเน็ตเล่นอะไรได้เหมือนกันหมดเลย
ได้เหมือนกันเลย
ใช่ แต่ในราคาจะ soft ลง ก็คือเล่นได้ เล่นดีด้วยไวด้วย
แล้ววัน
เป็นระบบเอ
แล้วแล้วในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยบูธของ AIS มีมีของแถมอะไรให้กับลูกค้าที่เข้าเยี่ยมชมไหม
อ่ามีตุ๊กตาอุ่นใจค่ะ มีค่ะ มีตุ๊กตาอุ่นใจแล้วก็ถ้าถ่าย
มีด้วย ตุ๊กตาอุ่นใจเป็นไงครับ
อ่า
ไหนตุ๊กตาอุ่นใจเป็นไงนะ ก็เป็นอีกอีกบูธหนึ่งค่อนข้างที่มีพื้นที่กว้างขวางสำหรับ AIS นะครับ ตามตามสโลแกนของ AIS ก็คือชีวิตในแบบคุณ
ใช่ค่ะเอชีวิตในแบบ
อ่า อันนี้ก็เป็นเป็นตุ๊กตา
ใช่ สำหรับแถมค่ะ ถ้ามีลูกค้ามาถ่ายรูปอะค่ะ จะมีจับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคนหน้าตาดีทุกท่านนะคะเข้าสู่บูธจัดกิจกรรมของ
เพราะถ้าเกิดลูกค้าเข้าเข้ามาที่ AIS เนี่ยก็มานั่งถ่ายรูปนี้ได้
ได้ค่ะ แล้วก็แชร์ใน Facebook
AIS ชีวิตในแบบของคุณ
อ๋
ใคร
ใช่
อ
รู้ตัวว่าหน้าตา
ค่ะจะได้
ได้
ดีรบกวนหันมาบูธนี้
ตุ๊กตาอุ่นใจค่ะ
จ้ะ
นิดนึง
จ้ะ
มีมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ดูอยู่มั้งครับ
นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่เอวาตัวเองหน้าตาดีนะคะ
อ่าอยากให้มาดูเบอร์สวยมาดูชมกันค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าดูในเว็บจะสองพันกว่าบาท
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ค่ะก็ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะ
ครับ
แต่ที่เราแจกฟรีเลย
คะกับตรุษจีนปากน้ำโพ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ตรงข้ามเรากับไดฟุกุแม่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
กุลา